เดี๋ยววันนี้พามาชม City Car ของแท้ของแท้ยังไง เพราะสองคันนี้เป็น Honda City ที่จำถือว่าวัยรุ่นขับต้องชอบแน่ ๆ ทั้งประหยัดน้ำมัน แล้วก็เวลาเร่งแซงเนี่ยคือดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มีให้เลือกถึง สอง ขนาดเครื่องยนต์เลยทั้ง หนึ่งจุดห้า แล้วก็ หนึ่งพัน เทอร์โบ เริ่มจากคันนี้ก่อนเลย โอ้โห คันนี้ของแท้ของจริงเลยอันนี้ค่ะ เป็น Honda City ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบนะคะ ลูกค้าแล้วก็มาในปี สองพันยี่สิบ โฉมใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว V เริ่มต้นนะคะ ได้อะไรบ้างสำหรับคันนี้ได้ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ มีไฟด้านหน้าที่ดูสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวกระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียม แล้วก็เป็นสีขาวที่ดูแบบว่าเหมาะกับวัยรุ่นมาก ๆ เลยนะคะ ล้อแม็กแบบนี้สวย ๆ ยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลย แล้วก็ระบบที่คันนี้ให้มานะคะ เป็นตัว V ก็จริงนะคะ มีระบบ Smart Keyless มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในได้อะไรบ้างนะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ แล้วก็ออปชันที่เขาให้มานะคะจำถือว่าเพียงพอแล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เน้นออปชันอะไรเยอะนะคะ คันนี้ได้เบาะหนังแล้วลูกค้าได้เบาะหนังแล้วเกียร์ออโต้ตัวนี้ระบบโหมดที่ให้มาก็ถือว่าครบครัน หรือถ้าใครแบบเฮ้ยน้องสามพี่แบบว่าไม่ได้เน้นใช้ออปชันอะไรเยอะแต่ว่าพี่อยากได้เครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็ประหยัดงบพี่ด้วยคันนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ Honda City ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว V เช่นเดียวกันมาในปี สองพันสิบแปด ปีเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้ได้ไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะ แต่ว่าสีคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นสีบรอนซ์เงินจำถือว่าคันนี้เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายที่สุดแล้วนะคะ ในบรรดาสีอื่นๆนะคะ ตัวนี้ด้านข้างได้ล้อแม็กนะคะ ลูกค้าสีเทาดำตัดด้วยโครเมียมด้วยนะคะ สภาพยางพร้อมใช้งานนะคะ นี่ Smart Keyless ก็ให้มาเช่นเดียวกันนะคะ ออปชันที่ให้มาโห ลูกค้าจำว่าเอาแค่นี้ก็พอนะสำหรับคันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ แล้วก็เครื่องเล่นความบันเทิงให้มาแบบครบแล้วนะคะเบาะค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าเน้นประหยัดดีฝ่าเบาะผ้าดูแลรักษาง่ายนะคะ เหมือนกันเลยลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะสองคันนี้เป็นตัวซีดานทั้งคู่นะคะ ราคาคันนี้นะคะจะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่รู้จะเลือกคันไหนดีก็ใช้คลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีของเรานะคะ วันนี้จำแล้วก็เจ้าสองคันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย